ถ้าจะถามถึงหลักในการใช้ชีวิตของผมจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
ผมก็ ศึกษามาหลายหลักแต่ผมพบว่าชีวิตผมเข้ากับหลักนี้ที่สุดโดยบังเอิญและผมก็ตั้งใจว่าจะยึดมั่นไปจนวันตายหลักนี้ชื่อว่าอิคิไกครับ
ครับ ครับ
อิคิไกเป็นปรัชญาการดำเนินชีวิตแบบญี่ปุ่นคืออิคิกับไกเนี่ย
อืม
มันคือความหมายของการมีชีวิตถ้าแปลตรงตัวนะฮะ
ครับ
อิคิไกบอก4อย่าง
อืม
เป็นวงกลมที่ซ้อนกัน4วง
ครับ
อยู่ในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม
ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด
อืม
เลี้ยงชีพได้
อืม
และดีต่อผู้คน
อ๋อ
4วงนี้ ซ้อนกันนะฮะ ในส่วนเหลือมันก็จะมีเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่อะไรว่ากันไปแต่อิคิไกพูดเรื่อง4หลักนี้มันจึงเป็นเหตุผลที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความเนียบมาก
อืมอืม อืม
ปราณีตเพราะเขาจะทำในสิ่งที่เขารักทำในสิ่งที่เขาถนัด
อืม
หาเลี้ยงชีพได้และดีต่อผู้คน
อืม
เราถึงเห็นว่าสินค้าและบริการหรือความเป็นญี่ปุ่นมันถึงมีความสมบูรณ์แบบมาก
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นคนเก็บมีความละเอียดไม่ว่าจะเป็นคนเก็บขยะ
มีความละเอียด อืม
กูรักการเก็บขยะเพราะว่ากูรักความสะอาด
อืม
กูจะมัดถุงกูจะเก็บมันอย่างดีกูจะนี้แล้วมันจะดีต่อผู้คนถังขยะกูจะแยกประเภททุกอย่างมันสะอาดสะอ้านนิดเดียวทรายในกระบะเขี่ยก็ต้องทำลวดลายสวยๆไว้อะไรเงี้ยนี่คือวิธีการคิดแบบอิคิไกที่ผมชอบมาก
อืม อืม อืม
และโดยไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวเองมากมายเพราะว่าในชีวิตผมว่า ผมอิคิไกมา3ข้อแล้ว
อืม
ขาดแต่ดีต่อผู้คนซึ่งวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วในแง่ของการทำงานออนไลน์คือผมทำรายการ
อืม อืม อืมอืม
ทุกคอนเทนต์ในเพจนั้นใน55เป็นงานแก้ปัญหาชีวิตคนหมด
อืม
แล้วเราก็บอกน้องๆในทีมแล้วก็บอกทุกคนเลยว่าเพจนี้ใครตามเพจนี้ชีวิตจะดีขึ้นและสนุกด้วย แปลว่าในวัย
อืม